สิ่งนี้น่าจะรู้จักกันทุกท่านอยู่แล้วแต่จะให้ชมก่อนมาครับ นี่ อ่านี่ชาวพุทธก็จะยกมือไหว้เลยนี่คือพระพุทธรูปรู้จักกันดีเนาะทุกท่านเลยเนาะพระพุทธรูปก็จะถูกรังสรรค์ปั้นแต่งโดยช่างฝีมือ หลากหลายวัสดุกันไป
ครับ
เห็นเห็นแล้วพระพุทธรูปจะทำด้วยอะไรบ้างล่ะปูน
เลซิ่ง ทองเหลือง
เรซินสำริดอะไรเงี้ยนะ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่แล้วเอามาทำเงี้ยเหรอ
ไม้ไผ่ เคยเห็นใช่ไหมฮะ
เออเอาได้มาเอาพระพุทธรูปจากศาลมาดูกันมีด้วยหรือมีครับแบบนี้ครับมา
ครับ
มาเลยมา ศาลเป็นพระพุทธรูปครับมาโอ้โห สวยงามมาก สวยงามมากตะลึงพึงพืชนะพี่พิษพลขนลุกไปหมดแล้ว
แม่ขนลุกจริงๆเลยครับปกติไหว้พระก็จะเห็นแต่พระพุทธรูปที่หล่อด้วยวัสดุต่างๆครับแต่ไม่เคยเห็นพระพุทธรูปที่มาจากงานสานเลยอื้อหือแปลกจริงๆเลยครับ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือพระพุทธรูปซึ่งไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะวัสดุก็มีหลากหลายเลยแต่อันนี้เป็นพระพุทธรูปจักสานและที่ประเด็นสำคัญคือทำจากฝีมือของชาวบ้านล้วนๆเลยครับ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยวงเล็บขายดีมาก ถามท่านผู้นี้เคยเห็นไหมไม่รู้แต่ว่าคุยแล้วล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ปรีชาการุณครับผมชื่อเล่นชื่อเสียงครับเป็นตัวแทนของอ่าชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านดงน้อยอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ โอ้เป็นชุมชนท่องเที่ยวด้วยมหาสารคามเราตะลึงพึงเพลิดมากเลยนะไม่เคยเห็นสารจากอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นเป็นต้นไหลหรือเป็นต้นกกราชินี
ต้นอะไรก็คือประเภทหนึ่งของต้นกกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อคือเป็นแบบนี้
อ่าเดิมเดิมทีเนี่ยเขาจะสานเป็นเป็นศาสตร์ครับเป็นศาสตร์เป็นเสื่อ
อ๋อเป็นเสื่อก็ไม่มาไม่น่าจะมาถึงพระพุทธรูปได้นะคุณคุณเสียงแล้วเกิดเหตุอะไรขึ้นครับ
เอา อ่า เริ่มแรกเองเนี่ยคือคืออ่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็มีต้นไหลแล้วก็มีทักษะในการสานแล้วก็ทำเสื่อด้วยเราก็เห็นว่ามันมีไหลอยู่เยอะเราก็เลยทดลองทดลองว่าเอาเอาเอา
ไหลนี้นะเออ
เอาต้นไหลเนี่ยลองมาสานเป็นพระดูโดยใช้ศิลปะอ่า
เออ
ที่เป็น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 พระลาวเนี่ยนะเราจะเห็นว่ากายวิภาคของรูปทรงของพระลาวแล้วเนี่ยมันอาจจะผิดเพี้ยนไปหัวโตจมูกบาน
ครับ ครับ อ๋อ
หูกลางหรืออะไรเงี้ยครับผมมันอาจจะไม่สะสวยแต่มันจะสวยแบบซื่อๆแบบ
อ๋อจริงใจจริงใจซื่อตรงๆแล้วแล้วชาวบ้านเดิมเขาทำอะไรฮะ
อ่า ใช่ครับผม ค่ะ ทำนาครับเป็นเป็นเป็นอาชีพหลักหลังจากทำนาเสร็จเขาก็มีอาชีพเสริมก็คือเรื่องของการจักสานทีเนี้ย
ฮะ ฮะ อ่ะ
ในในตัวรูปแบบพระเนี่ยก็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 เพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นมาเป็นพระด้วยด้วยด้วยองค์ไหนยังไงฮะ
คือเราจะทำองค์ใหญ่ก่อนองค์องค์องค์ใหญ่นี่เป็นพระหน้ากก
อันนี้เรียกว่าองค์ใหญ่หรือองค์เล็กครับ
องค์เล็กอยู่ครับ
อันนี้องค์เล็กอันนี้เขาเรียกว่าขนาดเท่าไหร่ครับหน้าตักเท่าไหร่ครับ
อันนี้หน้าตักสี่สี่ถึงห้านิ้วครับ
สี่ถึงห้านิ้วหน้าตักเขาเรียกตรงนี้นะสี่ห้านิ้วสูงประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้
อ่าประมาณสิบสองนิ้วครับ
สิบสองนิ้วนะประมาณฟุตหนึ่งนะอันนี้คือว่าองค์ไม่ใหญ่ องค์ใหญ่ที่คุณเสียงพูดถึงเนี่ยใหญ่แค่ไหนครับ
สูงนี่ประมาณเกือบเกือบสี่เมตรเลยครับหน้าตัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันใหญ่ใหญ่แล้วเนี่ยอันนี้พระประธานแล้วสิฮะ
ฐานนี่ประมาณเกือบเกือบสองเมตรครับผมสูงนี่ก็ประมาณเกือบสี่เมตรครับใช้คนสานประมาณ หกถึงเจ็ด คนเราขึ้นรูปโดยโดยการใช้โฟมแกะเป็นรูปทรงแล้วก็ให้แม่แม่เนี่ยสานตามรูปทรงที่อ่าที่เราแกะไว้ครับ
โอ้นี่พอเทียบกับคนจะเห็นเลยว่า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 สูงองค์เล็กก็ขึ้นขึ้นรูปเหมือนกันใช่ไหมฮะองค์เล็ก
อ่าขึ้นรูปโดยการใช้แกะโฟมเหมือนกันครับก็ให้แม่แม่เขาสานตามตามตามโครงของโฟมครับ
อ๋อแบบนี้
โอ้ข้างหลังองค์ใหญ่นี่ข้างหน้าองค์เล็กก็จะมีทรงไว้อย่างนี้
เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปที่ทำขึ้นจากมือล้วนๆเลยก็ว่าได้เพราะอาศัยทักษะการสานของผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนร่วมกันทำนี่แหละครับ
พี่ตาครับ
ครับ
รถนี้มีมีการเข้าพิธีไหม
เอามีไหมมีฮะเสร็จแล้วต้องไปทำพิธีไหมฮะ
ขั้นตอนตรงนี้ยังยังครับผมแต่แต่เรามั่นใจถึงถึงชื่อที่เป็นมงคลอย่างอย่างอย่างไหลอย่างเงี้ยอ่าเราก็หมายความว่าอ่าเงินไหลไหลมาทองไหลมาอะไรเงี้ยครับ
งั้นชื่อเต็มเต็มเรียกท่านว่าอะไรครับเรียก
อ่าหลวงพ่อพระไหลครับ
ตอนนี้มีแบบของพระจักสารหลวงพ่อไหลเนี่ยนะฮะ กี่แบบครับ
อ่าตอนนี้มีอยู่ประมาณหกแบบครับ
ราคาเท่ากันไหมครับ
ใกล้เคียงกันนิดหน่อยครับผม
เอาองค์องค์นี้เท่าไหร่ครับองค์นี้กี่นิ้วฮะฐานกี่นิ้ว
น่าจะห้านิ้วครับ
เอาองค์นี้ห้านิ้วนะองค์นี้ห้านิ้วนะอ้าวติดต่อยังไงครับ
มีเป็น เฟซบุ๊ก ครับ
จ้าจ้า
เฟซบุ๊กหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดาเบอร์โทรครับผม
ครับครับ
อ่าศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดสาม ห้าสองเก้าแปดครับ
อ่าโอเคขอบพระคุณนะฝีมือแม่แม่ยอดเยี่ยมฝากไปชมด้วยนะคุณเสียงขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาละยังไงดีล่ะวันนี้ประเดิมเริ่มต้นสิริมงคลเอาพระมาให้พรประทานพรเอาองค์นี้แล้วกันนะองค์ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะเห็นทางด้านนี้คือฐานห้านิ้วสูงสิบสองนิ้วองค์นี้ราคาเท่าไหร่ครับตลาดแตกปรึกษาครับ
ข้อแรกครับคำถามก็เป็นสิริมงคลนั่นแหละครับกับพระพุทธรูปที่ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะทำมาจากการสานใบไหลทั่วทั้งองค์ดูแล้วเนี่ยแม่สวยแปลกตาจริงๆนะครับแล้วพระพุทธรูปจากสานหน้าตักห้านิ้วองค์นี้ราคาเท่าไหร่กันครับ
ผมว่ามันมันเป็นงานฝีมือซึ่งทำยากน่าจะไม่เกินพัน องค์นึงไม่เกินพัน
ไม่เกินครับผมไม่เกินหนึ่งพัน
คิดว่าประมาณพันเก้าขึ้นพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
หรอฮะ
ค่ะประมาณ
เพราะงานฝีมือพี่เลยรู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณห้าหกพันเลยด้วยซ้ำสำหรับพี่น่ะ
ห้าหกพันผมว่าสูงไป
สูงไปเหรอฮะ
สูงไป
ผมผมเคยเห็นมีคนเขาเอาเสื่อมาขายนะเสื่อที่ทอจากต้นไหลเนี่ยผืนหนึ่งอ่ะเอ้ยเขาขายเขาขายสามผืนหนึ่งพันบาทเสื่อนะเป็นเสื่อ
ใช่ใช่ผืนนึงจะสามร้อยกว่าบาท
แต่นี่
สี่ร้อย มันเป็นงานฝีมือสี่ร้อย
ไม่ได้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 
เฉพาะพื้นที่
ผมเอาสองเก้า
ปนี้สี่ร้อยไม่ได้
มันมาประมาณสัก
พันขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวใจว่าไง
เพราะเป็นเส้นเล็ก
พันหน่อยๆ
อย่าลืม
เนาะผมว่าพันขึ้นละ
ดูเหมือนว่าหัวหน้าตลาดทั้งคู่เนี่ยจะคิดว่างานฝีมือก็น่าจะต้องแพงแต่ชาวตลาดให้ราคาค่อนข้างจะถูกแล้วครับเอาตลาดไหนจะตั้งราคาได้ใกล้เคียงกว่ากันกันแน่
ดูว่าสองตลาดนี้นะหน้าตักห้านิ้วสูงสิบสองนิ้วให้ราคาเท่าไหร่ทั้งหมดเลยนะพร้อมๆกันนะครับเปิดราคาเอาผู้มาใหม่นะตลาดสดสุริพักษ์นะครับ ห้าพัน นะคุณนารี สี่พัน นะคุณแป๊ว สามพันเก้า หนึ่งพันเก้า แล้วผิดผิดมาจากทั้งบนทั้งหมดนะคุณไก่เก้าเก้าเก้าเนาะมาดูทางด้านแชมป์แปดสมัยสูงสุดก็ สองพันสองร้อย ภรรยาผู้ยิ่งใหญ่ เนาะแล้วก็ต่อมาด้วยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะเจ๊ตา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เจ๊ไทย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะเจ๊ใจเฮียมนก็เก้าเก้าเก้ากับเฮียไก่ซึ่งเป็นผู้ชายคนเดียวของแต่ละตลาด
ตรงกันเลยอ่ะ
โอ้ เอาฟังคุณไก่ก่อนเลยเก้าเก้าเก้ามาจากอะไรครับเหตุผลอะไรครับ
ผมคิดว่า วัสดุตัวนี้มันไม่แพงมันแพงด้วยการฝีมืออย่างเดียวถ้าคิดแพงแล้วประชาชนอาจจะเช่าลำบาก
เพราะฉะนั้นเราคิดว่าไม่ต้องแพง
ไม่แพงมาก
โอ้กระโดดเปี้ยงไป ห้าพัน เลยคุณนารีเพราะอะไรคะ
คิดว่ามันทำยากค่ะ
อ้าวทำยากนะวัสดุอาจจะไม่ต้องราคาสูงแต่ทำยากต้องคิดค่าค่าทำใช่ไหม
จ้ะ
เออคุณข้าวโพด
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าเก้ามาจากอะไรครับ
มันเป็นงาน handmade อะค่ะแล้วมันจะทำยากมากละเอียดอ่อนมากเลยนะคะค่ะตอนกว่าจะได้ออกมาเป็นแต่ละองค์นะคะคือให้ความยากของงานนะคะ
อ่ะมาดูทางด้านโอเดียนนะแชมป์แปดสมัยนะท่านผู้ชมวันนี้ดูว่าเขาจะก้าวผ่านเป็นเก้าสมัยไหมเอามาดู สองพันสองร้อย ก่อนเจ๊นกให้เหตุผลเพราะอะไรดูจากตรงไหนคะ
ก็เป็นงานละเอียดและเป็นงานฝีมือค่ะ แต่ก็ ไม่ต้องสูงมากเพราะว่าเขาเพิ่งจะเพิ่งจะริเริ่มทำมันก็ยังไม่ติดตลาดเท่าไหร่ค่ะ
เฮียมนเลขสวยไหมเก้าเก้าเก้าเนี่ย
สวยที่สุดเลยครับมงคลที่สุดเลย
ทำไมเก้าเก้าเก้าล่ะ
คือถ้าเก้าเก้าเก้าเนี่ยราคาจะพอซื้อได้ครับแต่ถ้าเป็นหลายๆพันก็คงไปซื้อเป็นทองเหลืองเป็น
อันนี้เทียบจากคนทั่วไปหรือเทียบจากเรา
เทียบจากเราครับ
เราเราได้เงินจากภรรยาวันละเท่าไหร่
ไม่ได้ครับ
โอ้โหที่น้ำตาจะไหลเนี่ย โอเคไปไปพันเก้าบ้างพันเก้าเจ๊ตามาจากอะไรครับ
มาจากต้นกกที่ยังไม่แห้งมาเป็นจักสานนะคะต้องใช้คนตั้งเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ยกว่าจะจักสานได้แต่ละองค์
แปลว่าแปลว่าใช้เวลา
ใช่ค่ะ
ให้มูลค่าเยอะหน่อยอ๋อโอเคก็เลยเป็นพันเก้า
จ้ะ
อ่าเจ๊ใจหนึ่งสองเก้าศูนย์
ของชุมชนหมู่บ้าน
ทำไมอยู่ดีๆมีเงินเยอะขึ้นมาเนี่ย
ของชุมชนหมู่บ้านนะคะราคานี้ก็เหมาะสมแล้วค่ะ
เหมาะสมทุกคนบอกราคาเหมาะสมหมดเลยนะแต่สุดท้ายแล้วหัวหน้าตลาดสองท่านนี้ก็จะไปเลือกมา
ครับ
ปิดราคามาหัวหน้าเลือกครับ
ยังไงอะราคาเขาสูง
เดี๋ยวเชื้อรา
ไม่แน่นะมันเป็นงานประณีต
ตัดสินใจครับเลือกครับ
สานได้
อ่ะปิดไว้ครับพี่พลกลับมาพี่พันกลับมา พร้อมนะครับตั้งราคาเปิดขึ้นมาทั้งหมดเลยครับมา เอามาหนึ่งเก้าเก้าเก้านี่เท่าไหร่ครับหนึ่งเอ้าใกล้กันเลยอ่ะ
ครับผม
ส่วนตัว
ใช่กันเลยบอก
ให้เท่าไหร่
ส่วนตัวพี่เลยอ่ะ ห้าพันเก้า
โอ้โห
กับกับกับสินค้าแบบนี้
สูงที่สุดเท่าที่อยู่สองตลาดนี้เลย
ใช่เพราะพี่รู้สึกแบบมัน
คือให้ให้มูลค่าไปเลย
เขาทำอ่ะเขาค่อยๆทำมันใช้เวลาแล้วแบบ ทุกคนคือด้วยทุกอย่างเนาะค่าครองชีพอะไรเราก็รู้สึกว่าอยากจะแบบสนับสนุนงาน
สนับสนุนเนี่ยมันหลายหลายปัจจัยหลายเหตุหลายเหตุเรื่องพี่พันธ์มั่ง
ครับผม
ส่วนตัวให้มูลค่า องค์พระนี้เท่าไหร่
ผมชอบเลขหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เอาไปชอบของเขาซะแล้ว
เพราะแล้วฮะเพราะวัตถุมงคลน่าจะลงท้ายด้วยเลขเก้า
เอาเยอะๆเลย
แล้วมีผมเคยเห็นมีน้องคนหนึ่งเขาทำเสื่อจากจากกกไหลเนี่ยสามผืนก็คือ หนึ่งพัน บาทก็ตกผืนละประมาณสามร้อยกว่าบาทเพราะฉะนั้นองค์พระน่าจะ หลักพันขึ้นนะฮะ
มาองค์พระพุทธรูปนี้นะฮะนะพระไหลมหาสารคามจะไปทางไหนนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ากับ หนึ่พันเก้าร้อย หนึ่งองค์เริ่มต้นตรงนี้พระจะอยู่ทางไหนนะราคาเท่านี้ครับมา
มันเป็นงาน handmade อะค่ะแล้วมันจะทำยากมากละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ
ต้นกกมันมันที่ยังไม่แห้งมาเป็นจักสานนะคะต้องใช้คนตั้งเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ย
ใช้เวลา
ใช่ค่ะ
ให้มูลค่าเยอะหน่อยอ๋อโอเค ออกมาเจ็ดร้อยก็เลยราคาน้อยเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นใครที่หยิบราคาน้อยกว่าเลยได้ไป ราคาต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าทุกท่านจะให้ ให้ในเรื่องราวของวัสดุนะเรื่องราวของฝีมือต่างๆนะเห็นไหมคุณไก่ใช่ไหมเขาเป็นเรื่องของเรา
เสียดายจัง
เสียดายจังมาตลาดโอเรียนหนูนี่ เอามา